ได้ยังไงบ้างได้ครับผมสัมผัสความหอมได้ยัไงบ้างคือแบบตั้งแต่เรามาคือแบบเราแบบได้มีการทดลองใช้ตั้งแต่ตอนเช้าเลยครับผมก็คือมันเป็นเป็นหอมเป็นออยครับเป็นออยออยใส่ผมที่แบบว่ามีกลิ่นหอมมากที่แบบอาจจะเป็นกลิ่นที่แบบตรงเทสต์กล้องพอดีกล้องก็เลยบอกว่ารู้สึกว่าแบบกลิ่นเนี้ยคือชอบมากครับเราชอบใช่ไหมครับใช่ชอบ ชอบชอบโปรดักตมากโปรดักตชื่ออะไรครับโปรดเลสดรอปครับผมพี่โอบหอมไหมคะหอมครับผมแล้วหอมหรือยังหอมหรือยังเออได้ดมละสิดมจากตัวดรอปเหรอใช่สิครับไม่ไม่อยากรู้เฉยๆไงทำไมล่ะครู้ก็คือแบบดมจากแบบตอนช่างทำผมกลับให้ไง ไม่เม er ื่อกี้น้องกล้องบอกว่าแบบกินหอมแบบตรงเทสตรงเทสเขาตรงเทสเราไหมคะตรงเทสเราไหมครับกลิ่นเหรอคะให้พี่ถามพวกกล้องตรงเทสเราไหมก็ไบพี่ก็ไปพี่ก็ไปชมลูกเอาไปพี่ต้องไม่มีคนพูดลูกก็หอมดีครับสำหรับตัวผมก็หอมตรงเทสผมเหมือนกันแล้วกินของพี่โตหรืคะกินของพี่โตนะครับก็จะเป็นเหมือนกล้องเลยกินจะหอม ขออภัยกับผมแล้วก็จะมีความอ่อนโยนความนุ่นวลอยู่นานบำรุงผมไปถึงกินตัวคริสต้าสกเลสต็อปอ่าให้ฝากหนึงค่ะแฟนที่ชอบครับผมก็สำหรับแฟนๆนะครับทุกคนที่แบบว่าเป็นคนลักที่ดูแลเส้นผมนะครับก็ขอแนะนำเลยครับครสต้าตัวเกรสดรอปนั่นเองนะครับก็ เป็นออยใส่ผมนะครับที่แบบว่ามีกลิ่นที่หอมพงมากไอเดินผ่านใครก็ต้องเหลียวหลังเลยใช่ครับแล้วก็ขอฝากงานเทเร s g l ต s s Absolute นะครับอยู่ที่ Central World ด์สามารถมาได้นะครับบอกเลยว่ามีให้เทสผมฟรีด้วยใช่ใช่ครับแบบมีเทสหนังศีรษะเลยนะว่าแบบว่าหนังศีรษะเราเป็นยังไงเทสยังไงมันจะมีเครื่องอยู่เครื่องนึงครับเป็นแบบเป็นแท่งๆแล้วก็แบบว่าไม่เดี๋ยวพี่ๆแบบไม่เห็นภาพไงเก่งมากเลย เก่งเก่งมากเก่งมากตอบผลงานได้ไหมครับอบผลงานแล้วก็เอาอย่าพ่นี่เปไหนล้วอย่าพึ่งลูกเรายังมีเวลาให้ต้อมีคือต้องบินเก่งมากเฮ้ยใช่ครับเดี๋ยวเร็วนี้จะบินแล้วเหมือนกันเลยไปไหนมาบ้างเห็นบกว่าไปไไหนมาบ้างไปมาโวหลายที่เลยครับเกาหลีด้วาเกาหลีอออ๋อล่าสุดใช่ไครับล่าสุดไปเกาหลีนะครับเพิ่งกลับมาเลยใช่คร yeah> ับ So f s h i n w e งวไปไมไปเจอ ไปร่วมงานที so, like like ่เกาหลีแล้วก็ไปเจอแฟนใช่ครับเจอแฟนที่เกาหลีด้วยก็รู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่ใหม่มากๆสำหรับเราใช่แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ไปเกาหลีเราคงจะไปครั้งที่สองไปเกาหลีครับก็เป็นครั้งแรกสำหรับแฟชั่นวีด้วยใช่ใช่ใช่คือทุกคนในแฟชั่นวีคือแบบดีสไตล์แฟชั่นมากแล้วตัวสูงใช่คนเกาหลีสูงมากที่แบบเราเดินแบบถ้าจะหวยกับเขาเราต้องแบบเยนะโโอ้หขนาดใส่รองเท้าวันนั้นส้นก้องก็เท่านี้นะก็ยังแบบ แล้วก็ผมไปสังเกตมาในตอนถ่ายแบ็คดอปอ่ะพี่แบบทุกคนที่เดินเขาต้องทำอย่างงี้ครับเขาต้องทำท่านี้ด้วยทุกคนอ๋อหมือนกันทำแ่านอย่างงี้ตอนถ่ายแบ็คดอปครับตอนแบบตอนอะไรก็แบบโค้ดปกติอย่างงี้อะเชิบเชิบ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 พอตอนท้ายๆแล้วตอนใกล้จะหมดของเขาแล้วเขาจะแบบคิวแต่คิวแล้วเราทำตามนะทำตามตอนแรกพี่โทจะไม่ทำเนื่องจากไม่เอาวันนี้เราจะมาตึงๆกันหมดเสียแต่เขาทำทุกคนเลยนะแล้วก็ไปพี่โท หนึ่งส<พ>องสร้างสุดท้ายก็ต้องทำสามถักทำไมวะถ้าไมนั่ต้องานคือคตอนที่ถ่ายอะ่ะเราแบบไม่ได้เจอแบบถ่ายแล้วถ้าแบบเขา้าเขา้เขาไปนั่งในงานนะครับถ้าแบบถ้าแบบว่าเจอคนเดียวตอนแรกก็กะจะทำนะว่าแบบว่ามันมีท่าแบบซิกเนเจอร์หรือเปล่านี่แบบลัทธิมัมมี่มันแบบว่าโเคยแพ้ไปแล้วไม่เก่งเกาหลีเลย ไ,ไดบบค้คุยกับศิลปินเขาได้ดีมากเป็ครัที่เขาไปร่วมงานเฮ้ยอ๋อได้คุยนี่นี่ไปค,ค,คุยครับเพราะตอนแบบว่าตอนเดินไม่ว่าไงตอ,อนเดินโฟมตอนเดินโฟมเข้างานครับพอถ่ายแบ็กดรอพเสร็จก็แบบเขาะจะแบบมีนั่งที่นั่งแบ,บ็กหลังแบ็กสเตทให้ก่อนใช่ครับแบบเป็นห้องพักใช่แล้วก็แบบมีแบบเจอแบบเป็นพี่ๆศิลปินเหมือนกันไม่เป็นน้องไม่เป็นน้องเรา่เป็นน้องพวกเราครับเป็นใครครับเป็นใครเหรอครับเป็นชื่อนะยากละชื่อคนในชื่อเินโซครับ มเป็น,น,น,นเป็นนักร้องครับเป็นนักศึกษแล้วก็อีกคนนึ่งเป็นเทรนนีอยู่ครับเขาต้งเล่นเทรนอยู่ใช่ขเขาก็แบบมีคุยกับเขาว,ว่าแบบว่าซ้อมอะไรยังไงบ้างขเขาอยากรู้เหมือนกันว่าแบบว่แบบแบบบบาไ,ไ,ไอดอลเกาหลีเขาแบบเทรนยังไงเขาบอกว่าแบบเทรนแบบวันละแบบแปดถึงสิบชั่วโมงต่อว,วันเลยอาทิตย์นึงคือหกวันที่แบบต้องเทรนใช่ขนาดตอนเรียนก็ยังต้องเทรนเรียนตอนสี่โมงเย็นแล้วก็เทรนตีนเขาว่ากันหน่อยสิสี่ทุ่มห้าทุ่มแม่ใช่ มันตื่นเต้นไหมกับการที่เราแบบได้ไปคุยกับนี่พิคนอื่นในงานแบบนี้ด้วยกันเพราะมันก็ไม่ใช่แบบเรื่องง่ายง่ายดี่รคอจะเข้าไปแบบกันโอ้ยตื่นเต้นม,มากเลยเครับรู้สึกว่าเข้าไปในโลกนั้นเหมือนก็เป็นโลกใหม่เลยเป็นโลกแฟชั่นของแบบเกาหลเลยครับรู้สึกว่าก็ได้แลกเปล like, um ี่ยนแบบมุมมองเปอร์สเปคทีฟใช่ได้เห็นว่าการทำงานของคนเกาหลเป็น,นยังไงบ้างรู้สึกว่าทุกอย่างคือเป๊ะแล้วก็แบบจกกัดการดีมากๆเลยคือตื่นเต้นไหมไม่รู้แต่ว่าตอนก่อนจะเข้าไปครับคือแบบว่า ใครจะเป็นคนทักก่อนก็ขอพี่โน้ตทำไมต้องเตรียมกันเพราะว่าใครจะเป็นคนเปิดอย่างนี้ใช่แล้วก็ยิงฉุกนะครับก้องแพ้ก้องก็เลยเดินเข้าไปทักก่อนต้องซ้อมภาษาเกาหลีได้วยไหมซ้อมภาษาคือตอนนั้นะผมซ้อมด้วยนะได้อะไรอาการก้องก้องจดขึ้นไปแบบบนเวทีแฟนมิสเลยบอกว่าแบบทับชูซีอูแล้วว่าแบบว่า เอกรุปแบบหิวข้าวขอข้าวกินหน่อยเกิดเดใส่มือไม่ไปเลยก็คือเจอหน้า <c oughs> เขาก็ขอกข้าวกินเลยคื <c oughs> <c oughs> อตอนนั้นอ่ะหิวข้าวก่อนข,ขึ้นแบบว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วหิวข้าวก็เยลยแบบอยากได้ประโยคนี้ก็เลยเดินไปถามแบบพี่ล่ามว่าพี่ครับถ้าจะพูดประโยคนี้ต้องพูดยังไงแล้วเขาก็พูดมาสองบรรทัดก็เลยพี่ครับพี่เขียนใส่มือผมเลย แล้วคือแพรเอาเข้าถึงไม่ได้หรอเพราะแต่ว่าเขาส่งฟูลสปอร์ตมาให้ก่อนเขาได้กินตอนแบบพักรอบแรกระหว่างรอบสองแบบได้ออกมากินข้าวไม่กินะสำหรับผมนะครับก็ได้เรียนรู้ภาษาเกาหลีเ้วยนะครับบยังก็เซลล์รอจังหวะโอดีแปลว่าเข้านั่งอยู่ไหนครับเข้าไปไม่ใช่เป็นเปลี่ยนอัพไพร์เลทครับ ขอครับขำซนมีนาอ่ะแล้วแล้วพี่พีโอคิดถึงอ่ะคิดถึงได้จำได้อ่ะคิดถึงก็ไม่รู้ไม่รู้พี่พีโอเจอตอนที่ไรคือจะบอกว่าคือผมอ่ะซึ่งแฟนมีไปใช่ไหมแล้วแบบก็ต้องแนะนำตัวว่าบอกว่าแบบเฮ้ยอยังไงซะโยชูนเนะร์ทอาัสซินดิดาแล้วก็จะพูดแบบจะพูดแบบคิดถึงทุกคนใช่แต่ว่าผมจำไม่ได้ ผมก็เลยเชิญหนึ่ง Nice to meet you Nice to meet y นภาษาครับภาษาเป็นไรครับเห็นล่้าสุดที่ต้องไลยไม่เชื่อหรอกค่ะว่าพี่โทเจอพี่โทตัวลอมเมหรอใช่ตอนแรกคิดว่าพี่โทตัวลอมเพราะแบบว่าก็แบบปกติแล้วก็แบบมีไลฟ์ในแอปอื่นบ้างแบบทิกตอกอะไรบ้างแล้วคือแบบในทิกตอกอ่ะมันจะแบบมีมันจะมีแอคโทมัทก็ไม่ใช่โทมัสตัวจริง เป็นโปรไฟล์กับชื่อเหมือนกันแบบเยอะมากก็เลยแบบสงสัยว่าใช่โทมัสตัวจริงหรือเปล่าเพราะเวลานั้นมันใกล้เวลาที่เราต้องลงงานไงวันนั้นอะแล้วเราตักเงินเล่นเป็นอะไรอะแล้วคุณเข้าไปแล้วคุณเข้าไปทำไมอะคุณเข้าไไปทืออยากเข้าไปดูซัพพอร์ตน้องชายแม่โอ้เป็นไปตรวจอะไรหรือเปล่าแบบหรือตำรวจลงก็ไม่ได้ตรวจนะครับก็ดูเฉยๆก็แบบอยากซัพพอร์ตน้องแบบช่วงนี้น้องไลฟ์บ่อยก็เลยแบบเอออย่างกมา น้องไร่บอยใช่น้องไร่บอยครับแต่รู้สึกว่าน้องนี่จำยูเซอร์พี่หรือจำพี่ได้แล้วเนี่ยคือโดนหลอกบ่อยอ่ะก็ก็คือไม่ไม่ค่อยแน่ใจครับก็เลยถามว่าตัวจริงหรือเปล่าแล้วคือแบบตอบกวนโอยมากเพรอะว่าเขาตอบแบบว่าอะไรนะไม่รู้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 อะไรสักอย่างเยงยเยอะเงยเยอะพอจะลองจำยูเซอร์พี่ได้ไหมอือสรุปจำได้ยังจำได้แล้วชื่อนั่นแหละเอาอินเสิร์ตอนเสิโทมัสจึงมณีรัตน์ไงสะกด T H O M A S C H U N G M A N E R A T ถูกไหมนะถูกเกือบหมดครับถูกเกือบหมดเห็นไหมล่ะเห็นไหมจริงๆนะรู้อยู่แล้วแต่แค่ถราัสะกดถูกหมดเนี่ยมันจะไม่มีอะไรพูดต่อไงแล้วตอนที่น้องถามว่าตัวจริงไห้ทำไมถึง้องไปแก้เอาใช่ใช่ไม่ได้แก้ไม่ได้แก้ตอนนั้นคือ โรงงานไม่ได้เดี๋ยวไม่ลงงานเหตุไตอนนั้นคือแบบเฮ้ยทำไมน้อง้องจำพี่ไม่ได้อย่างานี้เพียงเลยแบบนี่ใส <c oughs> ่แล้วพี่รู้ไหมว่ามีคนใช้ชื่อเราเรยอะมากมาอ๋อดูครับมีครับเห็นไหมล่ะไม่ก <c oughs> ็นี่ตัวพี่เองไงทำไมน้องจําพี่ไม่ได้แล้วคอยสีรู้ยังไงวันนี้เอ้าก็ดูชื่อว่าถ้าเป็นในติกตอกอ่ะมันสามารถชื่อเดียวกันได้เลยโปรไฟล์เดียวกันได้มันสับสนเนี่ยลืมไปว่าอยู่ในไอจี เราพี่ก็จำได้แล้วเนาะใช่จำได้ใช่ไหมจำได้ยูเซอร์โปรไฟล์สีอะไรใส่เสื้อสีน้ำเงินแล้วก็ทับถ่ายมืดๆอ่ะไอันนั้นแต่ไม่ใช่อันนั้นอ่ะไม่ใช่อันนั้นแต่ไม่ใช่เหรออ๋อนึกออกแล้วเออถ่ายตอนถ่ายโปรไฟล์ก่อนที่ไปปารีสอยี่ยังงี้เสื้อสีอะไรเสื้อสีดำแบ็คกราวด์สีแบ็คกราวด์ขาวแบ็คกราวด์ดำแบ็คกราวด์เหลืองอะไม่ใช่เขียวชมพูแคระสานนี่ แต่ว่าหันหันหน้าขวาแน่นอนเขาเขาหล่อเพราะข้างเขาบอกข้างขวาหลอกข้างซ้ายน่ารักแล้วเราอ่ะเราคิดว่าข้างไหนหลอกเอาเป็นความคิดเห็นก็ผมว่าก็ได้จิงจริก็แบบหล่อทุกทุกข้างนะแต่พี่พี่โธ่เขาชอบแบบไม่ไม่ตั้งใจด้านซ้ายบอกว่าแบบชอบบอกว่าเนี่ยน้องกล้องด้านซ้ายพี่จะแบบออกแนวแบบแอบติดน่ารักนิดนึงคือผมก็อบ่งงงเลยที่พี่โทรบอกแต่เขาไม่อยากน่ารักอ่ะก็อยาก เขาสึกว่าแบบนั่งซ้ายมาดวหนัาจากจังเลยตอนที่โอพูดอ่ะคือพูดหน้าจริงจังมากแล้วแบบมันมีกล้องหาักันอยู่ <c oughs> ไม่คือแบบขำเพาแบบว่าอะไรนะพี่โอแต่ว่าน้องกล้องหน้ามากเลยนะโอเคจได้ปยัโอเคค่นะโ้โอโออโอคโอ ครับก็ขอฝากผลงานซีรีส์เรื่องแรกของโทมัสก็งเลยครับนั่นก็คือกี่มือฟ้าครับก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ไอ e ีอีวิวเอร์ชันอันดับนแล้วก็ยูทูบช่องบันดีชาแนนะครับเป็นแบบเวอร์ชันออริจินอลครับแต่ทีนี้เรามีไพลอตเรื่องใหม่ออกมาแล้วกับพี่เก่งพี่อิงจิพี่โอมนะโทมัส,สก็งนะครับชื่อว่าแมจิกเลเวอร์นะครับสามารถไปดูได้ในช่อง y o u ูท b บมันดีช n แนลนะครับ แล้วก็สำหรับผลงานใน,นอนาคต no หรือซีรีส์ในละครของชุมสก้องก็คืออโน่เลิฟหรือเขาชื่ออันวานเองนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับครับผมแล้วก็ขอฝากเพลงกล็เนินครับฉันตกหลุมรักเธอนะครับผมครับแล้วก็ขอฝากแฟนมิทติ้งของพวกเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบของแจ็คกินฟ้าหรือว่าชมัสก้องก็ตามครับครับฝากผลงานตา่ตางๆของชมัสก้องด้วยนะครับโอเคขอบคุณครับเรื่องใหม่มานะ